สวัสดีค่ะพ้อกับณัชชา ชาแนลอีกแล้วนะคะวันนี้มาพร้อมกับเมนู แป๊ะซะปลานิลค่ะ แป๊ะซะปลานิลตัวใหญ่ๆนะคะ เว้าหลายใหญ่ห้างจวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องค่ะ มีน้ำจิ้มถั่ว แซ่บๆนะคะ มาแซ่บๆนำกันนะคะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างมีผักแก้ม ผักชีต้นหอมผักกาดกรอบผักกาดขาว มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน ต้นหอม แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ มีข้าวสวยค่ะข้าวสวยเบอร์รี่นะคะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆค่ะแป๊ะซะปลานิล แซ่บ แซ่บแน่ ผักกาดกรอบผักกาดขาวค่ะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน เนื้อปลาขาวๆค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บมาก ต้นแก้วน้ำ ขอโทษขออภัย ต้นแก้วน้ำลง ไว้ทางใหม่ แล้วก็ส้นอีก แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ เว้าหลายใหญ่ห้างจดจากฟาดบึ้มค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ นั่นน่ะแน่ แป๊ะซะปลานิลนะคะ เนื้อขาว น้ำจิ้มเฮ็ดเองค่ะพี่น้องค่ะใส่ถั่วใส่พริกน้อยๆ มันเข้าปากล้มหมดแล้วค่ะเนี่ย แซ่บ ใส่หวานหน่อยๆ ใส่เปรี้ยวนิดๆใส่หวานหน่อยๆ ใส่มือแซ่บกว่า แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ผมก็เลย ใส่บดเลย ล้มปากบ่เนาะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เวลามีน้อยค่ะ ขอกินน้ำก่อน แซ่บค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆกันนะคะ มาแล้ว ต้นหอมผักชี ผักสะระแหน่ ใส่หมดเลย เนื้อปลาค่ะ ขาวจนพูนเนื้อปลา ปลา แซ่บ ใส่พริกนิดเดียวก็ยังเผ็ดอยู่ แตะไม่ได้เลย เผ็ดๆแต่ว่าก็อยากกินแต่ก็แตะบ่ได้ กินแซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเองค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บ มาแซ่บๆกันเด้อค่ะ สะระแหน่ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ อือฮึ ไปละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ลาพี่ลาน้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆ ถูกเลขถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆ สวัสดีค่ะ